สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพวกเรามาตามหานักเตะสโมสร Leverkusen ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับก็หลายๆคนนะครับก็ขอเข้ามาครับอยากเล่น full team สโมสร Leverkusen นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่มีอยู่ในตัวเกมนะครับมาให้พวกเราเล่นนะครับก็จะมีนักเตะบางคนนะครับที่ไม่มีอยู่ในตัวเกมหรือตัวเกม เอาออกจากเกมนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดทีมชาติเดี๋ยวรอบหน้านะครับอัปเดตรอบหน้าเผื่อนักเตะในสโมสร Leverkusen นะครับติดทีมชาติเดี๋ยวตัวเกมก็จะเอาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีบางตัวนะครับอย่างเช่นโจนาธานทานะครับอเล็กกิลเมโดครับตัวนี้หาไม่ได้นะครับยกเว้นจะมีตัวไฮไลท์นะครับแล้วก็ตัวที่เราเปิดได้ใน ภาค eFootball 2022 ครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ โอเคครับไปดูนักเตะคนแรกนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ นักเตะคนนั้นก็คือลูคัสฮาเดสกี้จากทีมชาติฟินแลนด์ครับโอเคเราจะไปตามหาลูคัสฮาเดสกี้กันครับกดไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List เข้าไป ที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ Nationality Region ครับเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วให้ตามหา ทีมชาตินี้นะครับนี่ทีมชาติฟินแลนด์ครับโอเคกด done ไปแล้วก็ position เลือกที่ตำแหน่ง GK ครับกด done ไปกด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับเราก็จะเห็นลูคัสฮาเดสกี้ครับราคาอยู่ที่ 76,000 GP ครับนี่ผู้รักษาประตูคนเดียวนะครับที่มีอยู่ในตัวเกมนะครับของสโมสร Leverkusen ครับจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปนะครับก็จะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาครับนักเตะคนนั้นก็คือ โยเชฟสตานิซิต จากทีมชาติโครเอเชียครับโอเคเราจะไปตามหาสตานิซิตกันครับก็ไปที่ contact ครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player List เข้าไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ให้เลือกที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ Nationality Region ครับก็ไป แล้วก็ทวีปยุโรปครับแล้วตามหาทีมชาติโครเอเชียครับนี่ตรงนี้นะครับโอเคกด done ไป position เลือกที่ตำแหน่งแบ็คขวานะครับกด done ไปกด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะเห็นสตานิซิตครับราคาอยู่ที่ 20,000 GP ครับโอเคจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปครับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาอีกคนหนึ่งนะครับนักเตะคนนั้นก็คือเจเรมี่ฟิมปงจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับโอเคครับเราจะไปรับหาฟิมปงกันครับกดไปที่ contact ครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player List ครับไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่ตรงนี้ครับ Nationality Region ครับ แล้วก็เลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็ ให้ตามหาทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงนี้ครับ กด done ไปตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิมครับ กด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นเจเรมี่ฟิมปงครับราคาอยู่ที่ 110,000 GP ครับจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปนะครับตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์หรือตำแหน่ง CMF นะครับ นักเตะคนนั้นก็คือกานิตชาก้าจากทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ โอเค เราจะไปตามหาชาก้ากันครับไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List ครับไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ให้เลือกที่ Nationality Region ครับ แล้วก็ทวีปยุโรปครับ แล้วก็ตามหาทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ นี่ครับเจอแล้วครับ ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับโอเค กด done ไปเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับให้เลือกที่ตำแหน่ง CMF ครับโอเค กด done ไป กด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับเราก็จะเห็นกนิตชาก้าครับราคาอยู่ที่ 82,000 GP ครับจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง CMF หรือ Center Midfield เหมือนกันนะครับ นักเตะคนนั้นก็คือเอ็กเซกิเอล ปาลาซิโอส จากทีมชาติอาร์เจนตินาครับ โอเคครับ เราจะไปตามหาปาลาซิโอสกันครับก็ไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List ก็ไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่ทีมชาติเหมือนเดิมนะครับ Nationality Region ครับก็ไป แล้วก็ให้เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับ เลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ กด done ไปตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์เหมือนเดิมนะครับ กด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็ จะเห็นปาลาซิโอสนะครับ ราคาอยู่ที่ 70,000 GP ครับ จัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ หรือตำแหน่ง AMF นะครับ นักเตะคนนั้นก็คือ โฟลริอัน เวียตจากทีมชาติเยอรมันครับ โอเคครับ เราจะไปตามหาเวียตกันครับกดไปที่ contact ครับ แล้วก็ไปที่ Standard Player List ก็ไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่ Nationality Region ครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วก็ตามหาทีมชาตินี้นะครับ ทีมชาติเยอรมนีครับ กด done ไป position ให้เลือกที่ตำแหน่ง AMF ครับ กด done ไป กด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นเวียตครับ ราคาอยู่ที่ 230,000 GP ครับจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปครับ ไปดูปีกขวาสูงกันบ้างครับ หรือตำแหน่ง RWF อ๋อนักเตะคนนั้นก็คือโยนัสฮอปมันจากทีมชาติเยอรมนีครับ โอเคครับ เราจะไปตามหาฮอปมันกันครับกดไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List ครับไป ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่Nationality Region ครับกดไป แล้วก็ทวีปยุโรปครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทีมชาติเยอรมนีเหมือนเดิมครับ กด done ไปตำแหน่งตรงนี้ให้เลือกที่ ตำแหน่ง RWF ครับ กด done ไป กด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นฮอปแมนแล้วครับ ราคาอยู่ที่ 51,000 GP ครับจัดไป ไปดูนักเตะคนต่อไปครับ ไปดูตำแหน่งหน้าเป้ากันบ้างครับ นักเตะคนนั้นก็คืออดัม โฮเชกจากทีมชาติเช็กครับ โอเค เราจะไปตามหาโฮเชกกันครับก็ไปที่ Contact โอเคครับ ไปที่ Contact นะครับ ไปที่ Standard Player List เข้าไป เลือกฟิลเตอร์ครับเลือกที่ Nationality Region ครับ แล้วก็ทวีปยุโรปครับ ตามหาทีมชาติเช็กนะครับ นี่ตรงนี้ครับทีมชาติเช็กนะครับ กด done ไป position ตรงนี้ให้เลือกที่ตำแหน่ง CF ครับ กด done ไป กด done อีก ครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นโฮเชกครับ ราคาอยู่ที่ 29,000 GP ครับ จัดไปครับ ไปดูนักเตะคนต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป้าเหมือนกันนะครับ ทีมชาติเช็กเหมือนโฮเชกเหมือนกันนะครับ นักเตะคนนั้นก็คือ ปาติกชิกจากทีมชาติเช็กครับ โอเค เราจะไปตามหาชิกกันครับไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List เข้าไป ไปที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับ โอเคครับ แล้วก็ให้เลือกที่ เหมือนเดิมครับ Nationality Region ครับ แล้วก็ทวีปยุโรป แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทีมชาติเช็กครับ กด done ไปตำแหน่ง CF เหมือนเดิมครับ โอเค กด done ไป กด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นปาติกชิกนะครับ ราคาอยู่ที่ 76,000 GP ครับ โอเคครับ จัดไปครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะสโมสร Leverkusen ที่มีอยู่ในตัวเกมนะตอนนี้นะครับ หลายคนก็ยังไม่มีนะครับ ตัวเกมได้เอาออกไปแล้วนะครับ อย่างเช่นอเล็กกิบิโดโจนาธานทาหรืออีกหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตรอบหน้านะครับ นักเตะเขาติดทีมชาติก็จะมีให้พวกเราเล่นนะครับ โอเคครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ หรืออยากได้ full team อะไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ